ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยากจะมา นำเสนอวิธีในการปอกผลไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะครับ ที่แพงที่สุด กว่าผลไม้ชนิดอื่นนะครับ ก็คือนี่ครับทุเรียนเออไม่ใช่ครับทุเรียนนะครับทุเรียนนะครับ นะก็ ลูกใหญ่นะครับเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีปอกทุเรียนง่ายๆนะครับ จะเป็นยังไงมาชมกันเลยครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับใส่ถุงมือท่านจะใส่ถุงมือทั้งสองข้างก็ได้นะครับแล้วก็มี มีดเล่มเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่แบบว่าถุงมือกัน บาดมือเพราะมันเป็นปุ่มแหลมๆอาจจะทำให้มือเจ็บได้นะครับโอเคทีนี้เราก็ วิธีการปอกนะครับก็เราก็จะตัดหัว ตัดตัดข้างล่างแล้วก็ตัดข้างบนนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะ ยังไงก็อย่างนี้ให้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ถ้ามัน ไม่หนาถุงมือเราไม่หนาเกินหรือถุงมือใช้ขอแนะนำให้ใช้ถุงมืออ่าที่จับไมโครเวฟนะครับนั่นนะครับจะหนาดีนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะ ตัดตรงนี้ออกนะครับ ค่อยๆค่อยๆอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอ่า เห็นแล้วนะครับก็ค่อยๆตัด หัวออกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะเนื้อออกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เก็บใส่จานไว้นะครับ นะโอเคไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วมาตัดอีกช่องหนึ่งนะครับ นะครับ ตัดคือตัดตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ค่อยๆกระแสะไปนะครับ เนี่ย ทางด้านด้านด้านล่างเนี่ยคือมันจะอ่า ยังไงคือจะตื้นกว่านะครับ อืม โอเคครับผมก็ค่อยๆกระแสะกระแสะอย่างนี้ไปนะครับ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็จะ เห็นเนื้ออย่างนี้นะครับ อืม ก็ทีนี้ เราก็เห็น มากลับมาข้างบนครับเห็นไหมเราก็เห็นทางนี้ไหมครับเราก็จะเห็นเป็นเป็น เป็นคล้ายๆไงเป็นเป็นท่อนนะครับเป็นท่อนเป็นท่อนอย่างเงี้ยนะครับ นะครับให้เราใช้มีดกระแทะเข้าไปนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ก็ ก็อย่างนี้นะครับ ก็บิดอย่างนี้นะครับ อ่า ก็ นี่นะครับ มันก็อันนี้ขนาดใหญ่เนาะก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับ ก็ ขนาดใหญ่นะครับ ก็ค่อยแงะๆอย่างเงี้ยครับ แงะ นะครับ ค่อยๆแงะนะครับ ก็วิธีปอกที่ง่าย ที่สุดนะครับก็นี่ครับ ปอกกันต่อนะครับ ก็เงี้ย ก็ค่อยๆแงะนะครับ แล้วก็ ตัดอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆแงะนะครับ นะครับ อืม นะครับ ก็แงะข้างบนนะครับ จริงๆมัน แงะง่ายนะครับคือ มันก็ขึ้นอยู่กับลูกนะครับ <laughs> ลูกว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับมันก็ ง่ายนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะ แงะเองผมขออนุญาต นี่ครับใช้ผ้านะครับ มันต้องตัดอีกนิดนึงนะครับ เกือบจะได้แล้วนะครับ ก็ แงะ นี่นะครับ ก็จะ แงะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ นะแล้วก็ มันเหมือนจะได้แล้วนะครับก็ค่อยๆแงะนะครับ อืม นี่ครับ โอ้โหนะครับ น่าดู นะครับ <laughs> ลูกนี้เนี่ย จะได้ทานไหมเนี่ยนะครับ อ่ะตัดตรงนี้ นะ โอเคนะ เข้าไปแล้วนะครับ นะ ผมก็จะแงะนะครับ มันจะออกมาเป็น เป็นอ่าเป็นพวงนะครับเป็นพวงเป็นพวงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยมันต้องแงะอย่างเงี้ยครับ อ่า คือผมอาจจะ ต้องให้ถูกเหลี่ยมนะครับ ถูกถูกตรง ร่องเขานะครับ ไม่งั้นมันจะ ออก ไม่ได้จังหวะนะครับ เนี่ยนี่ก็ แซะตรง เหลี่ยมตรงเนี้ยนะครับ ก็ตัดงี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ อืมนะครับ อ้าว อันนี้กับ <laughs> โอเคครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็น เป็นปล้องปล้องแบบนี้นะครับ แต่ผมอาจจะไปถูกตรง <laughs> ตรงไอ้ตรงนั้นมันนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเนี่ย มันก็จะ โอ้มันไปเข้าตรงร่องมันพอดีนะครับก็เลยออกมาแบบนี้ นะ <laughs> นะมาเนี้ยนะครับ แต่ความจริง ก็มีตรงนี้อีกนะครับเนี่ย คือผม อ่าแงะ มันความจริงมันต้องแงะตรงนี้นะครับ เนี่ยผมว่านะ นะ ลูกนี้ช่างช่างยากแสนยากจริงนะครับ โอ้ย
สูตรเก่าจำได้กะ
มันผิดร่องผิดรอยครับนะ
นั่น
ก็ มันมันเบี้ยวไปนะครับมันร่องมัน ไม่ไม่ชัดเจนนะครับก็เลย นี่ครับก็แงะแงะอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับนี่ นะครับนะ เดี๋ยวขอชานจานหน่อยตรงไหนจาน นี่ครับ <laughs> ใส่ไปก่อน <laughs> อ้าวโอเคครับนี่นะครับ ก็แงะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นชิ้นๆแบบนี้แหละนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ตรง ร่องเขานะ นี่ครับก็จะออกมาเป็นพวงนี้ว้าวเป็นป้องเป็นป้องเป็นพวงนะครับอะไรอ่ะ ให้ใส่อันนั้นนะครับ ถ้ามันเต็มนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ อืม ปอกทุเรียนแบบ ได้ได้สีนะครับ โอเคนะไว้ก่อนนะ อันอื่นต่อนะ นี่ <laughs> ปอกแบบไม่ถูกอ่า ร่องรอยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ช้อนก่อนอ่ะโอเค อืมเขา แนะนำให้ใช้ไอเดียนะครับ นะ นี่ครับนะโอเคไปนะครับ นะ ออกแล้วเป็นปล้องเป็นปล้องนะครับ <laughs> แต่ผมอาจจะจะเฉือนหวิดไปหน่อยนึงนะครับขออภัยนะครับ แต่ บางทีผมกะระยะไม่ถูกนะครับต้องขออภัยมันเลยอีกซีกหนึ่งนะครับตอนนี้อีกซีกหนึ่งตอนนี้ นี่ครับคือวืดไปอย่างเงี้ยไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็ เฉือนออกได้นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ครับ อ่ะ โอเคครับ ไว้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้มา ตัดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็จะแหวะออกนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆเองนะครับง่ายๆจริงๆนะครับมันไม่ได้ยากนะแต่อันนี้มันลูกใหญ่มากนะครับนะก็ก็แค่แหวะอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่เห็นไหมก็ออกมาเป็น นี่ครับเป็นปล้องอย่างนี้นะครับโอเค นะครับก็ใส่จานไว้นะครับ อืมนะครับก็จะหมดนะครับ โอเคนะครับ นะก็ ซีกต่อไปนะครับ อืมคือ ผมแกะอ่าแบบ นะ แบบวืดไปนะครับคือผมผ่าวืดนะ มันต้องผ่าตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย เนี่ย อ่ะผมก็สับ ไม่ชำนาญเลยไม่แม่นเลยนะครับผมก็ เนี่ยมันก็ทำท่าจะขาดนี่อ้าวนะครับ มันก็จะออกมาอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าจะไม่ให้สวย ก็เน้น ออกมาให้รับประทานนะครับก็จะ แปะอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อยๆกระแสะกระแสะอย่างเงี้ย มันก็จะออกมาเป็น เนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ อ่าโอเค นะครับ นั่นแหละ อืม <laughs> อืม โอเคครับนะ นะ ส่วนอีกอันนะครับ อีกซีกหนึ่งครับนี่เราออกได้ อีกซีกหนึ่งเราก็ เนี่ยแซะออกไม่ได้ครับ อืม นี่ครับ อ่านี่ครับนะครับ ง่ายๆนะครับ กระแสะกระแสะกระแสะ ออกนี่ อันที่ดีใส่ถุงถุงมือทั้งสองข้างก็ได้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ มันมันผ่าวืดไปนะครับมันก็เลยเจอแบบนี้ <laughs> แต่มันก็ออกง่ายนะครับดีกว่าคนปอกไม่เป็นถ้าปอกไม่เป็นก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะออกเป็นป้องอย่างนี้นะครับอ้าวตกไปซะละกู ไม่เป็นไรครับเชื้อโรคยังไม่ทันกินนะครับ โอเคครับ ดูดิอ่ะยังเหลืออีกซีกหนึ่งนะครับ ผมปอกแบบหวิดนะครับวืด <laughs> มันต้องปอกแบบนี้นะครับ มันต้องผ่าตรงนี้นะครับ เนี่ยโอเคนะครับแล้วก็ค่อยแหวกอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับผมกะระยะผิดขออภัยนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับออกมาทั้งพวงเลยนะครับโอ้ นะครับ <laughs> โอเคครับ อืม อ่า นะครับเห็นไหมครับ โอ้สุดยอด หอมหวานครับ วิธีการปอกทุเรียนมันไม่ได้ยากเลยนะครับเราซื้อมาปอกเองได้เลยนะครับ นะ นี่ครับ ก็ ออกมาจะไม่ค่อยรูปร่างจะ สักสวยสักเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับ ไม่เละนะครับปอกแบบไม่เละนะครับ โอเคครับ แต่เย็นเนี้ยคงจะรับประทาน สุดยอดแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ ข้างในนะครับ แค่นี้หมดนะครับ แต่ เปลือกก็ไม่กระจุยกระจายนะครับเนี่ยก็แค่นี้นะครับ นะ อ่าโอเคครับนะคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ